เหงื่อออกแบบนี้เป็นอาการผิดปกติของ คนพิการที่ บาดเจ็บ ไขสันหลังนะครับ ก็ของผม บาดเจ็บที่คอ กระดูกคอ ซี ห้า แตก แต่ถ้าเหงื่อออกแบบนี้ก็แสดงว่าร่างกายมีอะไรที่มัน ผิดปกติเกิดขึ้น แต่ว่าอาการของผมก็คือ อ่ามีอาการของฉี่ขัดนะครับ ซึ่ง ก็เกิดจาก ติดเชื้อทางเดินระบบปัสสาวะนะครับ ตอนนี้ก็กินยาฆ่าเชื้ออยู่ แต่ว่า ก็ยังออกอย่างนี้ ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ นอนก็ ชุ่มไปด้วยเหงื่อ บางคนเห็นก็คิดว่าเราร้อน เปิดพัดลมให้ ไม่เกี่ยวครับ เหงื่อมันออกเอง แต่จริงๆแล้วถ้าร่างกายปกติดี ให้ร้อนยังไงมันก็ไม่ออก อันนี้มันก็เป็นอาการผิดปกติของร่างกายที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ถ้าใคร ยังไม่เคยหรือว่าคนพิการ ที่เพิ่งเป็นใหม่ๆนะครับ เจอ อาการผิดปกติอย่างนี้ก็ ให้สังเกตว่าอาจจะเป็น ความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกาย อาจจะมดกัดนั่งทับกางเกงหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นสัญญาณเตือนถ้าให้เราดู ลองดูนะครับ ก็เป็นหนึ่งความรู้ดีๆที่เอามาฝากกัน นะครับ